วัสดีครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะผมทุกคน โอเค ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิว pcx นะครับผมทุกคนในเกม Roblox นะผมทุกคนผมไม่รู้ว่าแบบอะไรนะชื่ออะไรนะผมลืมแล้วทุกคนโอเค ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรีวิวกันนะครับผมโอเค นี่นะผมทุกคน pcx นะครับผมทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยครับผมทุกคนบอกเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับผมทุกคน โอ้โห เป็นแม็กเลยนะผมทุกคน โอ้โหท่อไทเทแล้วผมทุกคนบอกเลย สุดยอดเลยโอ้เปลี่ยนสีได้แล้วผมทุกคนผมชอบสีเขียวนะ โอ้โหทุกคนกดไลค์คนนู่นไลค์แล้วผม ถึง10ไลค์ผมก็จะลงคลิปใหม่นะผมทุกคน โอเค โอ้โหล้อล้อล้อโคตรเท่ผมทุกคน มา ลองกันมาฟังเสียงเครื่องกันนะผมทุกคนมาฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะ โอเค ว้าว โอเค เสียงท่อนะ ไปกันเลยครับผมทุกคน pcx นะครับผม ทุกคน โอ้โห โคตรเร็วแรง สายหมอกมาครับผมทุกคน โอ้โห สายหมอกสายหมอกครับผมทุกคน ลองมาขี่ โอ้โห ทุกคน เข็มไม้342เกียร์หนึ่งโอ้โห สุดจริง pcx แรง โคตรแรงครับผมทุกคน โอ้โห pcx โคตรแรงครับผมทุกคน บอกเลย แรงเกิน โอ้โห แรงมาก โคตรแรง โอ้ จะแรงไปไหนครับผมทุกคนเนี่ย แรงไปไหนเนี่ย โอ้โห โคตรแรงหมดเลยทุกคน pcx แบบ โคตรแรง โอ้โห แรงมากทุกคน โคตรแรง โอ้โหทุกคน เร็วแรงมากเลย เร็วเรียนทะลุนรกจริง โอ้โห ทุกคนบอกเลย โคตรสุดครับผม ดันโล ดันโล สามารถดันโลได้นะผมทุกคน ว้าว ตึงๆครับผมทุกคน โอ้โห ตึงจริง โอเคทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้ผมรีวิวรถอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมทุกคน กดไลค์ถึง10ไลค์นะผมทุกคนนะ ไม่ขอเยอะนะผมทุกคนนะ โอเค